นี่ครับ หางเป็น brushless นะครับ
หางนี่ครับ แล้วก็
หางแต่งเป็น3 blade นะครับผมเล่นสีส้มนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่านผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มงานซ่อมเฮลิคอปเตอร์นะครับตัวนี้เป็น BO-105 นะครับตัวลำบินตกมานะครับชุด head ของเดิมเป็นชุด head 4 blade นะครับผมก็อันนี้นะครับ พี่เจ้าของส่งมาให้ซ่อมนะครับผมแล้วก็เซตตัวลำใหม่ทั้งลำนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ โอเคครับผม ตอนนี้ห้องนักบินแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับตอนนี้พี่เจ้าของลำบอกไม่ได้มาเพราะว่าขอแค่เสียบได้อยากให้บินได้อย่างเดียวพอนะครับก็โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะอัพชุด head นะครับเป็นชุด head ที่สามารถใช้ blade ทั่วไปได้นะครับผมก็สามารถใช้ blade มาตรฐานนะครับขนาด360ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับผมชุด head เดิมของเขานะครับมันต้องใช้ blade เฉพาะนะครับ เห็นไหมครับมันเป็นสลักเสียบตรงนี้จะไม่ใช่การขันน็อตเพื่อจับ blade นะครับผม ก็เดี๋ยวอัพชุด head เป็น 4 blade เหมือนเดิมนะครับเป็นชุด head แต่งเหมือนเดิมแต่เป็นชุด head ที่ใช้ blade มาตรฐานยี่ห้อใดก็ได้นะครับผม โอเคครับลุยครับ ครับตอนนี้เราก็ถอดตัว frame ออกมาจาก body แล้วนะครับตรงนี้ก็ตัว GPS ก็หลุดหลวมนะครับแล้วก็ลอกเดี๋ยวผมติดกาวกลับเข้าไปให้นะครับผมสังเกตว่าตัวกล่องมันบิด แล้วก็เอียงเอียงนิดๆตรงกล่องปกติมันน่าจะตรงแบบนี้ผมสังเกตเห็นมันเอียงนิดๆอาจจะเกิดจากการกระแทกก็ได้นะครับ อะไรครับแล้วกาวมันก็ไม่ค่อยอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราลืมมาเปลี่ยน main gear เปลี่ยนชุด head นะครับผมโอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยว blade นะครับก็จะเป็น blade คาร์บอนไฟเบอร์นี่นะครับผม4 blade นะครับ ไปลุยครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเบื้องต้น ก็ เอา blade นะครับ มา ทำการเช็คเบื้องต้นนะครับ เพื่อจับคู่ blade อันนี้ได้คู่ของมันแล้วนะครับแต่คู่นี้ผ่าน ไม่ต้องขึ้น balancer แต่คู่นี้ช่างดิจิตอลดูแล้วไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวจับคู่นี้ขึ้น balancer นะครับส่วนชุด head ก็เปลี่ยนนะครับ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ main gear เรียบร้อยนะครับก็ที่เหลือก็เดี๋ยว balance blade ใส่ตัวลำ เอา frame เข้า body เสียบกล่องชุดไฟเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับยังขยับทุกตัวแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะครับในทุกๆคลิปเราต้องไปวัดผลเอาตอน test บินนะครับ เพราะว่ามันต้องมี load เราถึงจะบอกได้ว่าชุดไฟเขายังปกติอยู่หรือเปล่าโอเคครับแต่เบื้องต้นตอนนี้นะครับมอเตอร์หางหมุนมอเตอร์ head หมุน เซอร์โวยก pitch ทำงานครบทุกตัว กล่อง GPS H1 ไฟเข้านะครับ แต่เดี๋ยวผมจะต้อง Connect เข้าคอมพิวเตอร์เพื่อไล่เช็คค่าต่างๆนะครับผม ถ้า Connect คอมพิวเตอร์เจอดาวเทียม นะครับ สามารถเซตค่าต่างๆในกล่องได้ก็โอเคครับ ที่เหลือคือทดสอบบินนะครับผม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรา ในขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือแค่ บรรจุชุดเฟรมเข้าไปในตัว body แล้วก็ เข้าคอมพิวเตอร์เซตละเอียดนะครับผม ไปลุยครับ ครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้น balancer สำหรับคู่ที่มีปัญหาต้อง balance เพิ่มเติมนะครับ จะสังเกตว่าทางด้านซ้ายนี่ครับ มีน้ำหนักมากกว่าทางด้านขวานะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะ balance ให้นะครับ ให้มันดีที่สุดแล้วค่อยเอาขึ้นตัวลำนะครับผม ส่วนคู่นี้ไม่มีปัญหานะครับ สามารถใส่ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วไปดู ที่ตัวลำกันเลยนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ การ balance ทั้งสองข้างโอเคแล้วครับผม นี่ครับ ติดตั้งบนตัวลำได้เลยครับผม หล่อๆครับ four blade ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำการเซต swash plate ละเอียดนะครับ ก็ตกกระแทกมาค่าที่ swash plate นะครับ ก็ต้องทำการเซตใหม่นะครับผม อันนี้เป็นเซตเป็นค่าที่ละเอียดไปแล้วนะครับ แล้วก็กล่อง GPS ติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ อันนี้ก็แน่นแล้วนะครับ เพราะว่าใส่กาวไปให้แล้ว เดี๋ยวเราไปทดสอบบินกันนะครับผม ครับ และตอนนี้นะครับก็ทำการนะครับผม เปลี่ยนใบแต่ง3 blade เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ พร้อมที่จะไปทดสอบบินกันได้เลยครับ ลุยครับ นี่ครับผม การทำงานนะครับ position hold เพื่อเช็ค GPS นะครับผม ต่อมานะครับ เช็ค stabilize กล่องนะครับ ยกซ้ายปล่อย ยกขวาปล่อยเบรก หันหาง ปล่อยเบรก ถอยหลัง ปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับ จะสังเกตนะครับว่าจังหวะในการเบรกนะครับ จะมีจังหวะในการ สั่นนิดนิดนึงเวลาเบรกแรงๆเนาะ เห็นไหมจะมีนิดนิดนึงนะครับอันนั้นคือชุดไฟนะครับเนื่องจากว่าตัวลำนะครับ บินตกมา อย่างนี้ยังบินได้นะครับแต่โหลดของชุดไฟเนี่ย นะครับรับโหลดได้ไม่มากเท่าเดิม แต่บินได้ปกติครับเดี๋ยวผมจะทดสอบบินให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบินได้ไม่ปกติอาการจะต้องออกหนักนะครับแล้วที่สำคัญลำนี้บินด้วยแบต 5,000 นะครับ จะถือว่าบินได้ปกตินะครับผม นี่ครับปล่อยก็เบรก โอเคครับ ก็ถือว่าบินต่อได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนชุด servo นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับนักบิน2นาย นี่ครับ หางเป็น brushless นะครับ หางนี่นะครับ แล้วก็ หางแต่งเป็น3เบสนะครับผมเล่นสีส้มนะครับ นี่นะครับ ต่อไปบินวงกลมเลข8นะครับ รอเลยนะครับผมใส่นักบินกับใส่หางแต่ง3เบสเข้าไป โอเคครับผมจะเป็นวงกลมปึ๊บ นี่นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเลข8นะครับ ปึ๊บ ซูมได้ซูมนะครับ นี่ครับเลข8อัตโนมัติ เลี้ยวเองปรับหางเองนะครับ เดี๋ยวพอถึงรอบปุ๊บเขาก็จะปัดหาง ปัดหาง โอเค นี่ครับพอดีดกลับไปที่ตำแหน่ง normal เขาก็จะเบรกปุ๊บ โอเคครับดึงมาบินได้ บินง่ายนะครับผมบินด้วยระบบ GPS เอาไว้ฝึกถอยหลังฝึกอะไรได้นะครับ โอเคสำหรับลำนี้นะครับ เจ้าของบอกว่าไม่ต้องเซตหงายท้องนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับ ลงจอดได้ครับ เดี๋ยวลงด้านข้างดีกว่าจะได้สวยๆหน่อย เห็นนักบินด้วยอย่างนี้ลงอย่างนี้ครับ ลงแบบเห็นนักบินด้วย ลงจอดได้ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม สีเบสสวยๆเลยครับนี่นะครับ นักบินสเกล2นายแต่งหาง3เบสนะครับผม โอเคครับกลับมาบินได้เหมือนเดิมครับผมมาเล่น RC ครับเพื่อนสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ